สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมใน map Fruit Reborn นะ วันนี้ผมมารีวิวผลทั้งสองผลเลยนะ ผลที่อัปเดตมาใหม่ มาดูกันดีกว่า จะมีผล sukuna กับผล Gojo นะ นี่อันนี้ sukuna ผมไปตีบอสได้นะ Gojo ผมสุ่มได้เว้ย มาดูดีกว่าว่าอันนี้ผมตีไม่ไหวเหมือนกันบอสตัวเนี้ยมาลอง damage เฉย skill Gojo damage เท่าไหร่ 4,000 4,000 5,000นะ ประมาณ 5,000 คูณ 10นะ ประมาณ ก็ ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะ 5,000มันก็ 50,000นะทุกคน อันนี้ skill นี้ดีกว่า 2-3,000นะ 3,000เท่าไหร่อะ เท่าไหร่ 13นะ โอ้อันนี้กด sukuna รู้สึกว่า sukuna จะเบากว่านะ น่าจะด้วยเวลที่ต่างกันอยู่นะ มาดู skill ดีกว่า แต่ sukuna skill โกงกว่านะ อันนี้ skill 1 sukuna นะทุกคน skill 2 sukuna จะเป็นแบบฟันหลายๆฮิตเลยนะ skill 3ก็เหมือนจะปล่อยลูกไฟลงมานะ ปึ้ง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  กลางอาณาเขตก็จะแบบกลางโดเมนเลยนะ อย่างนี้นะ นี่ดีกว่าทุกคน skill 1 Gojo จะปล่อยสีฟ้านะ skill 2 Gojo ก็สีแดง สีแดงแรงนะทุกคน skill 3ก็จะสีม่วงนะ ถ้ากลางโดเมนก็จะเป็นอย่างนี้เลย ปึ้ง อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองตีบอสกันดูดีกว่าทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมไปเจอบอสเลยนะ เอานะทุกคนวันนี้ ผมก็ได้มาเจอบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันดูดีกว่า เดี๋ยวผมสอน combo นะทุกคนเนี่ย combo เราก็เดินเข้าไปเว้ย แล้วกด ulti เลย ทั้งสองตัวเลย เฮ้ย เอ้า มันสกัด ulti ผมได้ว่ะ ไม่ยอมมานี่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  นี่นี่นี่ไง คือ skill 2ของ sukuna นี่ไวมากนะ แต่ของ Gojo จะรู้สึกว่ามันจะช้ากว่านะ ก็พอๆกันละมั้ง แต่ผมรู้สึกว่าของ sukuna มันไวกว่าไง เฮ้ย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 ทุกคน เฮ้ย นี่มันเวล 1,200 แล้วนะ มันเก่งว่ะ เอาเรียบร้อยแล้ว แพ้แล้วนะ คือเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกรอบนึงนะ นี่ skill 2นะ ว่า skill 2 sukuna มันจะเร็วๆกว่าไงไม่รู้ว่าทุกคน อาจจะเท่ากันก็ได้ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่ทุกคน skill 2 sukuna เร็วกว่า นี่ทุกคนวิธี combo นะเราก็แค่เปิด ของ sukuna ก่อนเว้ย แล้วเปิดของ Gojo ตามเลยแล้วก็ combo ของ sukuna เลย ทุกคนเราก็ combo sukuna ไปเลยปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้นะ แค่นี้แบบเขาก็ตายแล้วเว้ยทุกคนแล้วก็แบบต่อด้วย Gojo ก็ได้ครับ skill สอง skill นี่นะเราจะไปสุ่มผลก่อนจบคลิปดีกว่า ดูดีกว่าจะได้ผลอะไรนะ โอ้โห เค็มปีแล้วทุกคน อันนี้มัน เราสามารถแบบเอาผลที่เราไม่ต้องการเนี่ย มาเพิ่มเวลผลนะทุกคนถ้าเรายิ่งเพิ่มเวลผลเนี่ยเราจะยิ่งได้พลังนะทุกคนแล้วพลังมันจะอยู่ถาวรเลยนะมันจะไม่หายนะทุกคน ถึงจะผลที่เราไม่ได้ใช้ก็เถอะเนี่ยที่ผมเพิ่มไปเนี่ยแต่ผมเพิ่มได้ไม่เยอะนะ แค่นั้นแหละทุกคน ก็จบแล้วนะครับทุกคนสำหรับการรีวิวนะรีวิวทั้งสองผลที่อัปเดตมาใหม่เลยนะ แล้วผมมาแจกโค้ดกันดีกว่า มาดูนะทุกคนนะผมมาแจกโค้ดนะแป๊บเดียวนะ เอาทุกคน เดี๋ยวมาดูโค้ดที่หนึ่งเลยดีกว่านะ อันนี้โค้ดที่หนึ่งนะทุกคน โค้ดที่หนึ่งนะ ผมแลกไม่ได้นะคือผมแลกไปแล้วเดี๋ยวไปดูโค้ดที่สองเลยดิ อันนี้โค้ดที่สองนะทุกคนจะได้1,000เพชรนะไอ้โค้ดที่แล้วได้500เพชรนะอันนี้1,000เพชรนะทุกคน ไปดูโค้ดสุดท้ายเลยดีกว่า อันนี้โค้ดสุดท้ายนะทุกคนโค้ดสุดท้ายจะได้1,000เพชรเหมือนกันนะ ถ้าเราได้เพชรแล้วทุกคนอย่าไปลืมเข้าร่วมกลุ่มนะจะได้1,000เพชรนะ เริ่มต้นมาจะได้ที่บินกับ1,000เพชรนะถ้ารวมใส่โค้ดแล้วเราจะได้4,000เพชรนะทุกคน เรามันสุ่มเนี่ยอาจจะได้ผลดีนะ ถ้าผลดีๆอันนี้ก็จะมีไม่กี่ผลนะทุกคนมาดูผลมันยังน้อยนะเพิ่งอัปเดตได้ไม่นานเอง เห็นทุกคนผลที่ดีๆอ่ะที่ผมแนะนำนะจะมีมืดนะทุกคนเนี่ยผลเนี้ยมืด V2 sukuna นะ ก็อาจจะแบบ Thunder ก็น้ำแข็งนะน้ำแข็งก่อนนะน้ำแข็ง V2 มืด sukuna sukuna อันแรกเลย sukuna มืดน้ำแข็ง Thunder นะแล้วก็ Gojo นะ เห็นทุกคนผลดีๆนะ แต่ถ้าใครเริ่มต้นมาใหม่ ผลนี้ก็ดีนะทุกคน ผลเนี่ยผลไฟ V2 ก็ได้ทุกคน หรือไม่ก็ Thunder ก็ได้ทุกคนดีหมดอะแล้วทุกคนก็ค่อยแบบ ตีบอส drop ผลเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยผมไป ได้ผล sukuna มาจากการตีบอสตัวเนี้ย ทุกคนจากการตีบอสตัวนี้เลยเว้ย โอ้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  มาดีกว่ามา combo สุดโหดนี่นะกลางอาณาเขต sukuna กลางอาณาเขตต่อ แล้วก็นี่นะ skill combo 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 โป้ง ทุกคนจบแล้วนะทุกคน กับวันนี้ก็จบการรีวิวใน map Fruit Reborn แล้วนะทุกคน map นี้สนุกนะ ลองมาหาเล่นกันดูทุกคน